สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์สำหรับคลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2565 คลิปนี้เป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหา 16 สิงหาจนถึงวันที่ 15 กันยายนของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีกับลัคนาค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนกันยายนให้เข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ หรือไปที่หน้าช่องหลักก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงให้ชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ในเดือนตุลาคมค่ะ โอ้ กงล้อมหาสมบัติ นักบัญชี 3 หุ่นไลกา นางฟ้า เจ้าชายมากับเงิน คนเป็นโรคซึมเศร้า เจ้าชายผมทองรูปงาม ราชาเหรียญ คู่รัก The Moon The Star 7 ถ้วย สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ท่านจะได้พบรักครั้งใหม่ จะเป็นช่วงที่ท่านเนี่ย จะมีความสุขสดชื่นเหมือนผีเสื้อบินไปเรื่อยๆในทุ่งลาเวนเดอร์ ท่านจะสวยขึ้นนะ เนี่ยสวยงดงาม เร้นลับและเซ็กซี่ ความรักทำให้ผู้หญิงสวยขึ้น ท่านจะสวยขึ้น ความรักจะทำให้ท่านเนี่ยสวยเหมือนพระจันทร์ และมีเสน่ห์ ชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์อ่ะ ท่านน่ะจะเอาเวลาทั้งหมดน่ะหันมาสนใจตัวเอง เพราะว่าท่านกำลังมีความรัก ท่านกำลังมีความรัก สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย ท่านจะพบรักครั้งใหม่ คนที่แต่งงานแล้ว คนที่มีคู่แล้ว คนที่มีแฟนแล้วเนี่ย อาจจะทะเลาะกับคนรัก เพราะความหึงหวง ท่านจะประสบความสำเร็จในด้านการทำมาหากิน จะมีคนมารักมาชอบเนี่ยเยอะ เหมือนท่านจะค่อนข้างเครียดนะ เพราะในอดีตจริงๆใบนี้คือถูกโกงนะ ท่านถูกคนหลอกโกงเงินไป ถูกโกงเงินไป ในอดีตท่านถูกโกงเงินไปและท่านเครียดมาก แต่ท่านกำลังจะได้เงินก้อน ท่านกำลังจะได้เงินก้อนจากการขาย อาจจะขายบ้าน ขายรถ ขายที่ดิน ท่านกำลังจะได้เงินก้อน ท่านอาจจะขายรถได้ หรือไม่ก็ขายบ้านได้ หรืออาจจะขายคอนโดได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมองเห็นถึงความทุกข์ของท่าน ท่านจะได้รับพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาคุ้มครอง ท่านมีศัตรูในสายงาน และท่านพยายามหาคนมาช่วยเรื่องนี้อยู่ ท่านมีศัตรูของท่านมันก็เหมือนอีกา จริงๆการเงินท่านเดือนตุลาเนี่ยดีมากเลย เพราะว่าเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต ถ้าไม่ถูกหวย ก็อาจจะขายบ้านได้ ขายที่ได้ จะได้เงินก้อนโต กำลังจะได้เงินก้อนโต จากการอาจจะขายบ้านได้ ขายคอนโดได้ ขายที่ได้ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต นี่เป็นนักบัญชีค่ะ หน้าที่การงานก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต ดวงดีค่ะ การงานดี ความรักดี ชีวิตดี แต่มีศัตรูในสายงาน เป็นจังหวะที่ดีของชีวิต จะได้เงินก้อนโต เป็นเงินที่ถ้าไม่ถูกหวยก็ได้เงินมาจากอสังหาริมทรัพย์อะหรือไม่ก็เล่นหุ้น ถ้าไม่ถูกหวยก็ได้เงินจากการเล่นหุ้น หรืออาจจะขายบ้านได้เงินก้อน มีดวงได้เงินก้อนโต คุณควรทำบุญให้กับคนยากคนจนนะ ได้ไพ่เดอะสตาร์ ได้ไพ่เดอะสตาร์2รอบ คุณจะมีเสน่ห์มาก เป็นช่วงเวลาของความมีเสน่ห์ เพศตรงข้ามจะมาลุ่มหลงในตัวคุณ จะมีเพศตรงข้ามนะ จะมีเพศตรงข้ามมาหลงรักคุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติด้วย มีเกณฑ์ได้แฟนต่างชาตินะ มีงานเข้ามาเยอะเลยอะ มันจะมีคนที่คุณจะต้องทำงานร่วมกับคนที่ทำงานไม่เก่งอะ เหมือนคุณอะทำงานเก่งแต่อีกคนนึงทำงานไม่เก่งอะ คุณต้องทำงานร่วมกับคนที่ไม่เอาไหนอะ ให้ระวังสักนิดนึง คุณมีคู่แข่งในสายงานที่น่ากลัว หรืออาจจะเป็นคู่แข่งทางความรัก แต่แปลกนะไพ่มันบอกว่าเหมือนมีเกณฑ์จะได้แฟนเด็กเลยอะ มีเกณฑ์จะได้แฟนอายุน้อยกว่าด้วยนะ ความมีเสน่ห์ของคุณอะมันทำให้คนน่ะ มาลุ่มหลงในตัวคุณเฝ้าติดตาม เฝ้าติดตาม มาลุ่มหลงมาเฝ้าติดตามในตัวคุณ ทำให้คุณทำอะไรไม่ถูกเลย คือคุณก็ทำอะไร คุณไม่สามารถ คุณทำอะไรไม่ถูก คุณตัดสินใจไม่ถูก คุณทำอะไรไม่ถูก คุณตัดสินใจไม่ถูก พ่อค้าอาหรับ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตนะ ลูม ท่านหลอด งานเลี้ยง นักปรัชญา ผีเสื้อ ถึงยังไงก็ตาม ในเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่ท่านมีความสุข ท่านจะมีความสุขเหมือนผีเสื้อ เนี่ย ท่านจะมีความสุขเหมือนกลับไปอายุ 17 อีกครั้ง คือช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ท่านเครียด เครียดชิบหายเลย ในช่วงตุลาเนี่ย ท่านจะมีความสุขเหมือนผีเสื้อ ไร้สาระไงเนี่ย Frivolity ก็คือไปเรื่อยๆ เนี่ย Frivolity ไปเรื่อยๆ ในอดีตท่านอะเครียดมาก จริงจังกับชีวิต ถูกโกงด้วย กว่าจะหาเงินได้ล้านหนึ่งนี่เหนื่อยชิบหาย แล้วก็มีคนมาโกงเงิน ในอดีตเนี่ย กว่าท่านจะหาเงินได้เนี่ย ท่านลำบากมาก กว่าจะเก็บเงินได้สักแสนหนึ่งนี่โคตรเหนื่อยเลย มันมีคนมาโกงเงินท่านไป ท่านแบบ โอ้เสียใจมาก ในเดือนตุลาเนี่ย ท่านจะปล่อยวางความทุกข์ได้ ท่านจะปล่อยวางความทุกข์ของตัวเองได้ และจะมีความสุขมากขึ้น แต่ก็ยังเครียดอยู่ดี เครียดเกี่ยวกับเรื่องคดี ข้อกฎหมาย เครียดเรื่องคดี เครียดเรื่องข้อกฎหมายอะไรพวกเนี้ย แต่ท่านจะมีความสุข เพราะได้รับกำลังใจจากเฟรนด์ ทั้งเพื่อนชาย เพื่อนสาว จะคอยให้กำลังใจ สาวโสดหนุ่มโสด ได้ไพ่ท่านหลอดค่ะ มีเกณฑ์ได้แฟนรวย สาวโสดหนุ่มโสด มีเกณฑ์จะได้แฟนรวย ท่านมีเกณฑ์จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ มีดวงจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ หรืออาจจะซื้อคอนโด ท่านอาจจะซื้อคอนโด มีเกณฑ์ซื้อคอนโด หรือไม่ก็ซื้อ อาจจะซื้อบ้าน ซื้อคอนโดได้เหมือนกัน การเงินเนี่ย การเงินเริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ธุรกิจส่งออกนำเข้า Import Export ทัวร์ tourist ต่างๆ จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ เป็นเงินที่ได้มาด้วยความสุจริต คือท่านน่ะจะเครียดตรงที่ว่าท่านน่ะถูกโกงเงิน ถูกหลอกเงิน ถูกโกงเงิน ถูกหลอกเงินแล้วเป็นทุกข์มาก Summer Everything that you are asking for become your in the summertime ทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อถึงฤดูร้อน ในเมษาปีหน้า ทุกอย่างเป็นไปได้ ท่านจะสมหวังในสิ่งที่ตัวเองรอคอยในเดือนเมษาปีหน้า Express your individuality พายผีเสื้อไปช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของมาเยอะแยะเลย ฉันไปช้อปปิ้งนะ ฉันรวย ฉันก็ไปช้อปปิ้ง จริงๆไพ่ใบนี้มันก็แค่อยากจะบอกว่า เนี่ย ความจริงแล้วเนี่ย คุณอะสามารถเปล่งประกายได้นะ เมื่อคุณใช้เงิน หมายความว่าคุณอะสามารถมีความสุขได้นะ ถ้าคุณอะไปเที่ยว คุณจะมีความสุขมากขึ้นเมื่อคุณได้ไปช้อปปิ้ง Patience please ความทุกข์ในจิตใจของคุณน่ะ ไม่มีใครช่วยคุณได้ <laughs> คือไพ่มันพยายามจะบอกว่า Patience please What you ask for is coming about. Have patience at there at unseen factor that need to occur first คือคุณน่ะทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากคุณต้องอดทน แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง คือคุณน่ะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากอดทน คุณไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากอดทน แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง ก็คือต้องอดทน Walk away สุขภาพของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นและมีความสุข คุณน่ะจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะ และคุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามา ซึ่งมันก็เป็นทางเลือกในเรื่องการงานนะ คุณจะมีทางเลือกที่ดี คุณจะมีทางเลือกที่ดีในเรื่องการทำมาหากินนั่นเอง ให้อภัยอโหสิ forgiveness forgiveness you are now able to activate the power of love in order to release past hurt อดีตน่ะเจ็บปวดมากเลย เนี่ยคุณน่ะจะสามารถ หลุดพ้นได้นะ ถ้าคุณน่ะอโหสิกรรมไป อดีตน่ะคุณน่ะเจ็บปวดมาก แต่ว่าด้วยพลังของความรัก ด้วยพลัง power of love ด้วยพลังของความรักความเมตตาเนี่ย คุณสามารถที่จะ release ความเจ็บปวดออกไป ด้วยพลังของความรักความเมตตาเนี่ย คุณน่ะจะสามารถ ทำลายความเจ็บปวดในอดีตไปได้ เหมือนความเจ็บปวดในอดีตเนี่ย มันจะทุเลาเบาบาง ถ้าคุณมีความเมตตาให้เขา เหมือนเพื่อนโกงเงินไปเงี้ย ถ้าคุณน่ะยอมอโหสิกรรมเนี่ย มันจะเป็นการปลดล็อกทางจิตใจ จะทำให้คุณเนี่ย สบายใจขึ้น คุณถูกโจรโกงเงินไป ถูกมิจฉาชีพโกงเงินไป ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โกงเงินไป ถูกเพื่อนโกงเงินไป ถูกญาติโกงเงินไป คุณต้อง forgiveness อโหสิกรรมและปล่อยวาง ให้ตำรวจ สำหรับโจรที่มันหลอกเอาเงินคุณไป คุณก็ต้อง ให้มันเป็นหน้าที่ของทนายความและตำรวจร่วมมือกัน แต่ถ้าคุณอโหสิกรรมได้เนี่ย คุณจะมีความสุข ส่วนเรื่องคดีที่คุณฟ้องเขาอะ เดี๋ยวมันก็ต้องรอนาน คดีเกี่ยวกับแชร์นะ จำไว้นะ ใครที่เคย ศึกษาคดีประวัติศาสตร์ แชร์แม่สมอย รุ่นคุณแม่ แชร์แม่ชม้อยเนี่ย โกงแชร์ระดับไอ้นี่เลยนะ สาวโรงงานทั้งโรงงานยังโดนอะ แชร์แม่ชม้อยนี่คือโดนโกงทั่วประเทศ ทหารตำรวจสาวโรงงาน เป็นคดีที่ใหญ่มาก และไม่มีใครได้เงินคืน แชร์น้ำมัน อ้างนะ เป็นแชร์น้ำมัน โกงแชร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอะต้องอโหสิกรรม เพราะตอนนี้แม่ชะม้อยก็เป็นมะเร็งอยู่ commitment จะมีคนน่ะมาขอ จะมีคนน่ะมาขอความรักจากคุณ และเขาต้องการ commitment ต้องการที่จะมีภาระผูกพัน หรือ ต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ ต้องการที่จะคบหาเป็นแฟนกับคุณแบบจริงจัง จะมีคนมายื่นข้อเสนอ เขาจะต้องการ commitment กับคุณว่า เขาอ่ะอยากจะเป็นแฟนคุณนะ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะ เขาอ่ะจริงจังนะ จะมีคนที่เห็นความดีของคุณนะ และเขารู้สึกอยากจะคบกับคุณแบบจริงจัง Self love คุณน่ะต้องรักตัวเองให้มากนะ แล้วก็เมื่อคุณน่ะเห็นคุณค่าของตัวเองอ่ะ เมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเองนะ คนอื่นเขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณไปด้วย Expression คุณต้องรีบตัดสินใจในเรื่องความรักนะ ไม่งั้นเนี่ย จะถูกแย่ง มคปนหมาคาบไปกิน คุณต้อง manifest น่ะ คุณต้องตัดสินใจ และคุณต้อง transform action ในเรื่องความรักให้มากขึ้น คุณจะต้องแสดงออก คุณจะต้องแสดงออก ให้เพศตรงข้ามรู้ว่าคุณน่ะชอบเขา ถ้าคุณไม่แสดงออกให้เขารู้ ถ้าตัวคุณน่ะไม่แสดงออกให้เขารู้ว่าคุณน่ะรักเขา เขาก็ไม่รู้ และเมื่อเขาไม่รู้ เขาในเมื่อคนคนนั้นน่ะ เขาไม่รู้อะว่าคุณน่ะชอบเขา เขาดูไม่ออกว่าคุณน่ะชอบเขาไหม หรือคุณน่ะรักเขาไหม หรือคุณน่ะจะจริงจังไหม หรือคุณน่ะไม่ได้ชอบเขา เมื่อเขาดูออกว่าคุณน่ะไม่ได้ชอบเขา เขาก็จะไป เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณน่ะชอบเขา เหมือนกับไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าให้คุณน่ะแสดงออก ถ้าคุณไม่อยากจะคบกับเขา ก็ให้แสดงออกไปตรงๆ เพศตรงข้ามเขาจะได้ไม่วาดวิมานในอวกาศคิดไปเอง ถ้าคุณไม่ชอบก็ให้แสดงออกไปตรงๆว่าคุณไม่ชอบ ถ้าคุณอยากจะเป็นเพื่อนก็ให้แสดงออกไปตรงๆว่าฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอ ถ้าคุณอยากจะเลิกคบ คุณก็บอกไปตรงๆเลยว่าฉันคบกับเธอแล้วฉันไม่มีความสุข ฉันอยากจะอยู่ห่างๆจากเธอ ถ้าคุณไม่แสดงออกไปตามตรงอ่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันแย่ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่รู้ว่าคุณอ่ะต้องการอะไร คิดอะไร หรือว่าชอบเขาไหม หรือว่าคิดยังไงกับเขา คุณต้อง manifest น่ะให้ แล้วก็ต้อง action ให้มากขึ้นอ่ะ คุณต้องตัดสินใจให้มันเร็วขึ้น คุณต้องตัดสินใจให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองด้วยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ